สวัสดีครับ ผมนายวิเชียร ทองน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดห้วยไผ่ โรงเรียนของเรานะครับได้สนองนโยบายสพฐและกระทรวงศึกษาธิการ โดยมุ่งเน้นเรื่องของสถานศึกษาปลอดภัย เราก็เลยมีการจัดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ดังนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมวิเชียร ทองน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดห้วยไผ่ ขอนำเสนอเรื่องราวผลงานในรอบ6 เดือนที่ได้ท้าทายสถานศึกษาปลอดภัย คุณครูนักเรียนชุมชนปลอดภัย สิ่งแวดล้อมปลอดภัย ครูดูแลความปลอดภัยหน้าโรงเรียน ปลอดภัย ปลอดภัย เดินเป็นแถวเป็นแถวเป็นระเบียบปลอดภัย ครูมุ่งเรียนเน้นย้ำระเบียบวินัย เน้นย้ำความปลอดภัย เข้าห้องเรียนระเบียบจะได้ปลอดภัย สุขาดีมีความสุขมีความปลอดภัย ห้องน้ำต้องสะอาดปลอดภัยปลอดภัย มีห้องสมุดน่าใช้น่าใช้ ห้องพยาบาลพักคอยพร้อมให้บริการทำดีเกินกล้องวงจรปิดกล้องวางตามจุดเสี่ยงจะไม่ปลอดภัย ผู้บริหารครูนักเรียนผู้บริหารครูนักเรียนซักซ้อมซักซ้อมแผนเผชิญเหตุไฟไหม้ไฟไหม้ทำไงทำไงให้ปลอดภัย ท้าทายสถานศึกษาปลอดภัย คุณครูนักเรียนชุมชนปลอดภัยห้วยไผ่ปลอดภัย สู่สถานศึกษาปลอดภัยห้วยไผ่สถานศึกษาปลอดภัย สวัสดีครับ ผมวิเชียร ทองน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดห้วยไผ่